สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องเรานะครับก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการสร้างโฟลเดอร์ใน Google Drive ทำยังไงนะครับ ก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ปกติ Google Drive นะครับก็จะเป็น Drive เสมือนนะครับนะที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตนะครับสำหรับให้บริการนะครับของ ผู้ที่มี Google Account นะครับ Google Account นะครับ ท่านก็จะมีพื้นที่ส่วนตัวนะครับนะ ใช้งานได้ถึง 15 จิกนะครับ เวลาการใช้งานนะครับนะไปสร้างโฟลเดอร์ทำยังไงนะครับ ก็ให้ท่าน เข้ามาตรง Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ Google Drive เข้าไปนะครับ Google Drive เข้าไปนะ ท่านต้องล็อกอินนะครับนะล็อกอิน ใช้งานนะครับของ Google Account ก่อนนะครับ แล้วก็ไปตรง Drive นะครับนะ Google Drive นะ แล้วก็ไปตรงที่ ไปที่ Drive ของคุณนะครับ ก็คลิกเข้ามาตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ Google Drive นะครับ ก็เป็น Drive หนึ่งนะครับ ที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตนะครับ ทีนี้วิธีการสร้างโฟลเดอร์ก็ให้ท่านไปคลิกตัวนี้นะครับนะคลิก new นะครับนะ new มันจะมีตัวนี้ขึ้นมานะครับ ตัวสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะครับ ก็ไปเลือก new folder นะครับ เสร็จแล้วก็ Google Drive ก็จะให้ใส่ชื่อนะครับนะใส่ชื่อโฟลเดอร์ที่เราจะสร้างขึ้นมานะครับ ผมอาจจะใส่เป็น ที่รวม รูปภาพอบรมอย่างเงี้ยนะครับ สมมุตินะครับ เสร็จแล้วก็เลือกเขียนนะครับนะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมี โฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ทีนี้เวลาเลือกใช้งานนะครับนะเวลาเราจะไปใช้งานนะครับ ท่านก็สามารถที่จะดับคลิกเข้าไปนะครับนะ ก็จะมีไฟล์ พื้นที่เปล่าๆอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ท่านต้องการที่จะเอาไฟล์เข้าไปใส่นะครับ ท่านก็สามารถที่จะย่อตัวนี้ลง แล้วก็ทำการ สมมุติผมย่อลงนะครับนะย่อลง ผมต้องการเอาไฟล์รูปภาพนี้นะครับ ไปใส่ไว้ในไดรฟ์นะครับ ก็ กดเมาส์ค้างเลยนะครับ เลือกไฟล์ที่เราต้องการนะครับ กดเมาส์ค้างลากแล้วก็วาง นะ ตัวโปรแกรมก็จะทำการอัปโหลดไฟล์ขึ้นไปนะครับนะไฟล์ขึ้นไปนะครับ นะก็จะมีไฟล์ตัวนี้เข้ามาแล้วนะครับ ถ้าต้องการลบออกทำไงนะครับ ก็ คลิกปุ่มเมาส์ข้างขวานะครับ แล้วก็ remove นะครับ เนี่ยก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการสร้างนะครับโฟลเดอร์ใน Google Drive ทำยังไงนะครับ สรุปง่ายๆก็คือกดปุ่ม New นะครับ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ แล้วก็ใส่ชื่อโฟลเดอร์เข้าไป แล้วก็เลือก Create นะครับ ง่ายๆแค่นี้ครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเรานะครับ เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆแล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็โปรดกดแชร์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ